สวัสดีครับผมนะฮะก็มาพบกับยุทธนะครับประจำวันที่ สิบ เดือน สิบเอ็ด นะฮะก็เมื่อช่วงเช้านะครับเมื่อช่วงเช้าได้เข้าไปดูในเพจนะครับในเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามหรือต้องการติดตามแล้วก็แชทมาพูดคุยกันได้นะครับผมใน เพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะฮะก็จะมาเตือนภัยเกี่ยวกับสินเชื่อออนไลน์ตัวหนึ่งนะฮะเมื่อเช้าได้มีโอกาสคุยกับน้องกวางไปนะครับในช่วงระหว่างที่คุยกันว่าสินเชื่อตัวนี้เป็นยังไงผมก็พยายาม search ในดู Google ด้วยนะครับดูหลายๆอย่างนะครับว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะถูกกฎหมายไหม เราจะโดนหลอกไหมมันจะเป็นมิจฉาชีพไหมนะครับ สินเชื่อตัวนี้ ชื่อว่า Resona Bank นะครับ นะเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่ก็ลอง search ดูด้วยก็ได้นะครับว่ามันเป็นยังไง นะฮะ น้องกวางก็ได้ คอมเมนต์สอบถามมานะครับแล้วก็แจ้งมาด้วยว่าเนี่ยตัวเนี้ยหนูอ่ะได้เข้าไปกดลิงก์นะนะครับนะก่อนที่จะกดลิงก์เนี่ยหนูก็ search ใน Google แล้วนะนะพี่ยุทธว่าตัวเนี้ยโอ้ มี นะมีการรองรับนะครับมีการรับรองของ ธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ถูกกฎหมายประมาณนี้นะครับแล้วน้องเขาก็ได้กดลิงก์แล้วก็ทำการสมัครเหมือนเดิมนะครับเหมือนทั่วๆไปที่เราทำการสมัครก็ต้องมีการส่งหน้าหน้าบัตรประชาชนหลังบัตร แล้วก็เลขที่บัญชีนะฮะ ก็เอะใจว่าทำไมอนุมัติเร็วจังนะครับนะ ไอตัวลิงก์ตัวเนี้ยนะครับที่ทักมาทางไลน์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ได้ทำการอนุมัติให้แล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้โอนเงินเข้ามานะครับแล้วก็มีทักมาบอกน้องกวางว่า ให้โอนเงินเข้ามาให้ทางบริษัทด้วย นะครับเป็นค่าอะไรอ่ะค่าประกันเอาแล้วไง เห็นไหมครับนะดีนะครับน้องกวางเขานะ ยังมีไหวพริบทันนะ นะครับผมก็ ดีใจนะครับดีใจที่ หลายๆคนนะครับ ที่ยังมีการ คิดและวิเคราะห์นะได้ทันนะครับน้องกวางก็เลย โทรไปนะครับหาเบอร์บริษัทจนเจอนะครับแล้วก็โทรเข้าไปมีพนักงานรับนะครับของ Resona Bank เขาบอกว่า บริษัทนี้ไม่ไม่มีนโยบายที่ให้กู้เงินเลยนะไม่มีนโยบายที่จะให้สินเชื่อของ นะ งงนะครับน้องกวางงงนะครับแล้วก็ รู้สึกโล่งใจขึ้นมาด้วยนะครับโอ้โหโชคดีมากที่ไม่ได้โอนเงิน นะครับ นะอันนี้ก็เป็นการเตือนภัยนะครับนะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นบทเรียนหลายๆคนนะครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆอ่ะทุกคนเนี่ยได้แชร์คลิปนี้ไปด้วยคงไม่ใช่น้องกวางคนเดียวแน่ในประเทศไทย ที่หลงกดเข้าไปในลิงก์เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ Resona Bank นะแล้วได้ทำการกู้นะครับ ผมเชื่อเลยได้เลยนะผมเชื่อเลยว่าต้องมีคนโอนบ้างอ่ะค่าสมัครบ้างนะครับค่าประกันบ้างนะครับเพื่อหวังเงินก้อนโตนะครับ นะฮะ นะยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยฝากแชร์ไปหน่อยนะครับก็หวังว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยนะจะช่วยเหลือกันนะครับนะแล้วก็ช่วยเหลือกันเองได้นะครับพยายามคิด วิเคราะห์ดีๆนะครับการกู้หนี้ยืมสินสินเชื่ออะไรสมัยนี้ทำไมอนุมัติไวอนุมัติไวมาก นะครับไวเหลือเกินแต่เราต้องโอนก่อนอ่ะ เราต้องคิดแล้วนะ นะครับ ไม่มีสินเชื่อใดๆที่เราต้องโอนเงินก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าสมัครเอ่ย ค่าประกันนะครับแล้วก็ค่าดูอะไรอะเครดิตว่าเราดีไหมให้โอนงวดแรกไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับอย่าง ห้าพัน เนี่ยให้ผ่อน สองพัน กว่ามั่ง สามพัน นิดๆหน่อยๆนะครับยอด ห้าหมื่น นะพูดผิดงานยอด ห้าหมื่น หกหมื่น จนถึงหลักแสนอย่างเงี้ย เราต้องโอนงวดแรกไปก่อนนะครับอย่างเงี้ย นะ วิเคราะห์ได้เลยมันเป็นมิจฉาชีพนะครับเขาโดนกันทั่วประเทศแล้ว นะโดนกันทั่วประเทศแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปนึง มี พี่อีกท่านหนึ่งนะครับ นะสอบถามเข้ามาว่านครศรีธรรมราชเนี่ยนครศรีธรรมราชพิโก้นะครับว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยุทธทำคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงเย็นนี่แหละเดี๋ยวลงให้ก็ยังย้ำอีกเสมอนะครับว่าบริษัท Resona Bank นะครับเป็น คือเขามีที่อยู่จริงนะผมจะบอกว่าเป็นมิจฉาชีพเลยก็ไม่ได้นะครับเขามีที่อยู่จริงแต่เขาทำธุรกิจไม่ใช่ให้ยืมเงินให้กู้เงินหรือเป็นสินเชื่อใดๆแต่ว่าเป็นมีมิจฉาชีพเนี่ยแอบแฝงอยู่นะครับเราต้องพูดอย่างนี้ตรงๆกันเลยนะครับเราต้องระมัดระวังให้ดีนะครับนะพยายามอย่างที่ยุทธเคยบอกนะครับถ้าเราเอะใจเราสงสัยเราโทรลองโทรเข้าหาสำนักงานดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าโทรไปแล้วอ้าวยังมีคนรับอย่างงู้นอย่างนี้แต่มีการให้โอนเงินก่อนไม่ต้องโอนเด็ดขาดนะครับไปหาสินเชื่อใหม่เลยนะครับนะไปดูตัวใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ถ้ามีอย่างเงี้ยให้โอนเงินก่อนเนี่ยไม่ใช่แล้ว ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะครับอย่างน้อยๆเราช่วยเหลือกันเองได้ก็ จะเป็นการดีที่สุดครับฝากไว้ด้วยครับ Resona Bank นะอย่าลืมนะครับลองสังเกตดูครับสวัสดีครับ